เดือนนี้เนี่ยเฉพาะระบบเทรดสั้นนะก็กำไรไปประมาณเกือบมันไม่ได้ยากเลยถ้าหากว่าคุณฝึกจนคุณมีความชำนาญ สวัสดีครับผมโค้ชเติ้ลอิงชนะสิทธิ์นะครับกลับมาอัปเดตตลาดและผลการเทรดกันนะครับในช่วงคุยหุ้นวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เมื่อตอนเช้านะครับในส่วนทางฝั่งของดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับทำให้วันนี้เนี่ยตัว SET Index ของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการลงต่อไปมากนะครับใครที่ติดตามรายการกันเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าโซนบริเวณนี้เนี่ยเป็นโซนที่ผมใช้เป็นจุดสังเกตนะครับว่าตลาดเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเอาบริเวณนี้เป็น demand zone หรือเปล่าหรือว่าเอาบริเวณนี้เป็นบริเวณแนวรับหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะรับอยู่เนี่ยโอกาสที่ตลาดเนี่ยเลือกที่จะทำในรูปแบบของ invert head and shoulder เนี่ยก็จะมีนะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับเรายังมีประเด็นที่จะต้องติดตามกันในหลายๆส่วนนะครับผมโดยในส่วนแรกนะครับนั่นก็คือในส่วนของการเคลื่อนไหวของตลาดสิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะครับนั่นก็คือเราจะต้องรอให้ตลาดเนี่ยเกิดแท่งเขียวสวยๆบริเวณนี้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการเกิดแท่งเขียวเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณนะครับว่าตลาดเนี่ยเขามีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการที่เรียกว่ามี bullish เกิดขึ้นนะครับผมดังนั้นนะครับโซนนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องจับตานั่นก็คือการเกิดแท่งเขียวหรือว่าเกิดแรงซื้อนั่นเองโดยในส่วนที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือในส่วนของบริเวณ low นะครับต่ำสุดนะครับซึ่งจุดที่จะเป็นจุดต่ำสุดของรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งสามห้าสี่ นะครับผมดังนั้นเนี่ยจุดที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวังเนี่ยและจุดที่ตลาดไม่ควรจะหลุดเนี่ยคือบริเวณ หนึ่งสามห้าสี่ นั่นเองนะครับผมอ่ะอัปเดตกันคร่าวๆในส่วนของตัวเซตนะครับผมก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ tfex ดีกว่านะครับผมสำหรับ tfex นะครับซีรีส์ เอช สองสี่ นะครับผมจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในต้นคลิปว่ากลยุทธ์ที่ทำกำไรได้ง่ายที่สุดในช่วงนี้คือการเล่น tfex นะครับผมถ้าหากว่าใครที่มีระบบใครที่ทำตามระบบเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรใน tfex เนี่ยไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับในช่วงเดือนนี้ย้ำนะครับว่าถ้าคุณมีความรู้นะถ้าคุณมีความรู้ถ้าคุณไม่ได้เทรดตามอารมณ์มั่วๆเห็นตลาดจะขึ้นก็ไป long เห็นตลาดจะลงก็ไป short ถ้าคุณไม่ได้เทรดมั่วๆถ้าคุณมีระบบที่ชัดเจนผมเอาตัวอย่างระบบเทรด tfex ของผมนะครับมาให้ดูนะครับเดือนนี้เนี่ยเฉพาะระบบเทรดสั้นนะก็กำไรไปประมาณเกือบ สี่สิบ จุดแล้วนะครับผมซึ่งก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ยากเลยถ้าหากว่าคุณฝึกจนคุณมีความชำนาญตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับอย่างบางคนเนี่ยเข้ามาเทรด tfex เนี่ยอยากได้เงินแค่วันละพันมาเป็นค่าใช้จ่ายแต่สุดท้ายพอคุณทำไปทำมาเนี่ยมันก็งอกเงยขึ้นกลายเป็นวันละ สี่พัน ห้าพัน นี่แหละครับคือพลังของความรู้นะครับแต่สิ่งสำคัญก่อนเลยเราจะต้องมีระบบเทรดที่ชัดเจนก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับในการใช้ระบบเทรด tfex ระบบหนึ่งของผมนะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่ในส่วนของการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับในคลิปก่อนหน้านะครับว่าตลาดเนี่ยเขามีการทำในส่วนของการที่เรียกว่าเป็น supply zone นะครับ supply zone เนี่ยลักษณะของบริเวณโซนนี้พูดง่ายๆว่ามันเป็นโซนที่ราคาเนี่ยเกิดแรงเทขายดังนั้นเนี่ยตราบใดที่เขายังผ่านโซนนี้ขึ้นไปไม่ได้เนี่ยการเล่นในฝั่งลงย่อมจะได้เปรียบนะครับแล้วก็เมื่อเขาเลือกนะครับที่จะทำลายนะครับบริเวณแนวรับนี้นะครับบริเวณแถวแถวแปดสามหนึ่งลงมานะครับที่ผมได้มีการอัปเดตไปนะครับจะเห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยก็จะโดนกดดันต่อเนื่องอยู่ที่แถวแถวบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าหากเรามาดูนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยก็มีการที่เรียกว่าเกิดโซนที่เป็น supply zone ใหม่ขึ้นมาอ่าดังนั้นเนี่ยจุดสังเกตคืออะไรครับนักลงทุนจะเล่นในฝั่ง long ได้ง่ายเนี่ยก็ต่อเมื่อเนี่ยตลาดเนี่ยเขามีการเบรกบริเวณโซนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งสามเจ็ดนะครับอ่ะอยู่ที่ประมาณแปดสามเจ็ดนะครับอยู่ที่บริเวณโซนนี้นะครับผมถ้าหากว่าเขายังไม่ผ่านบริเวณนี้การเล่นนะครับในทางฝั่งลงเนี่ยย่อมง่ายกว่านะครับผมแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้ตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้น rebound ไปได้หนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้น rebound ได้นะถ้าเขาผ่านบริเวณนี้มีโอกาสที่จะลุ้น rebound ขึ้นได้หนึ่งรอบแต่ถ้ายังไม่ผ่านการเล่นตามระบบ short ก็จะเล่นง่ายนั่นเองนะครับมาอัปเดตกันต่อในส่วนของหุ้นนะครับ Top Gainer แล้วก็หุ้นที่มี Volume Outperform นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยตัวที่วิ่งขึ้นมาโดดเด่นที่สุดเนี่ยแน่นอนนะครับว่าก็ต้องหนีไม่พ้นตัวนี้นะครับนั่นก็คือ PROS นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะของการเล่นของหุ้นที่ก่อนหน้านี้เขาเคยขึ้นแบบขึ้นแรงมากเลยนะครับแล้วก็มีข่าวด้วยอ่าได้งงได้งานอะไรนักลงทุนลองไปติดตามกันนะแล้วก็วิ่งขึ้นมาจน ceiling นะครับแล้วก็เล่นไปแรงมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการย่อลงมาแรงๆนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการเปิดนะครับกองอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับแต่เมื่อมีคุณมีคนไปกระตุกขึ้นมานะครับเมื่อมีลักษณะของการหยิบมาเก็งกำไรเนี่ยทำให้หุ้นตัวนี้นะครับสามารถที่จะวิ่งสวนขึ้นมาได้ในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับผมดังนั้นครับสำหรับ PROS นะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับผมก็ต้องบอกว่าแหมตรงนี้นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไล่ราคาแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องพิจารณาในกรอบเล็กๆนะครับผมว่าถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะขึ้นต่อไปต่อเนี่ยเขาก็ไม่ควรที่จะหลุดบริเวณนี้ลงมาแล้วนะครับผมทั้งนี้เนี่ยก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูหุ้นตัวต่อมานะครับที่มี Volume Outperform เข้ามาสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือตัว KWM นะครับจะเห็นนะครับว่า KWM เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการเล่นขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ มีแท่งเขียวที่จุดขึ้นมาสวยๆนะครับแท่งนี้แล้วก็เกิดการซึมนะครับทำให้ volume เนี่ยแห้งลงไปนะครับก่อนที่วันนี้เนี่ยจะจุดขึ้นมาใหม่เป็นแท่งเขียวได้ดังนั้น KWM นะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับถ้าจะสวยนะครับจะต้องเบรกบริเวณ หนึ่งจุดหกสอง ให้ได้ ตัวต่อมานะครับในส่วนของ เอ เอ็ม อาร์ นะครับ เอ เอ็ม อาร์ เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ติดกันบ้านของเรามาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่ารูปแบบของหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่ามี volume เข้ามานะครับผมในวันที่หุ้นขึ้นแล้วก็เป็นการลักษณะของ volume เนี่ยเขามีการลดลงนะครับในวันที่หุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับอาจจะเห็นนะครับว่า volume ลักษณะนี้เนี่ยผมก็จะนำหน้าเทรดของผมนะครับที่ใช้นะครับเข้ามาประกบนะครับผมรูปแบบในการเทรดของผมเนี่ยผมจะไม่ได้เป็นการเดานะครับผมจะมีหน้าเทรดในหลากหลายสถานการณ์ในหลากหลาย criteria หลากหลายเงื่อนไขนะครับและผมจะเลือกหุ้นนะครับที่มีโอกาสที่จะเก็บ win ได้หรือว่าเข้า win นะครับในลักษณะของหน้าเทรดนั้นๆนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าหุ้นตัวนี้นะครับมีลักษณะของการที่เป็นการย่อพักตัวเนี่ยผมจะก็จะเอาหน้าเทรดนะครับในลักษณะของการย่อพักตัวเข้ามาเพื่อเก็บ win นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเพื่อเก็บ ที พี เข้าพอร์ตนั่นเองดังนั้นสิ่งสำคัญนะครับการที่นักลงทุนเนี่ยได้มาอัปเดตตัวหุ้นอัปเดตอะไรก็ตามหุ้นที่มีติด Top Gainer ติด Volume Outperform เนี่ยในรายการคุยหุ้นวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องมีหน้าเทรดอีกทีหนึ่งนะครับในการที่คุณเนี่ยเอาไปเลือกได้ว่าหุ้นลักษณะนี้คุณจะเทรดยังไงคุณจะเทรดท่าไหนคุณจะใช้เครื่องมืออะไรในการตกปลานะครับหรือในการล่าเหยื่อนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ เอ เอ็ม อาร์ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของชิโนนะครับ เอส ไอ เอ็น โอ นะครับชิโนนะครับจะเห็นนะครับว่าชิโนเนี่ยเป็นลักษณะของหุ้นที่พยายามที่จะวิ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าก็เจอไส้ไส้ไส้นะครับผมดังนั้นนะครับวันนี้นะครับชิโนเนี่ยจะน่าสนใจนะครับถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะปิดเขียวเต็มแท่งแล้วก็เบรกบริเวณไส้เหล่านี้ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเข้าหน้าเทรดหน้าเทรดหนึ่งของผมนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยชิโนถ้าอยากขึ้นต่อไปต่อนะครับควรจะเบรก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับในขณะเดียวกันถ้าไม่อยากจะลงนะครับก็ไม่ควรที่จะหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดหกสี่ นะครับไม่งั้นก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมตัวต่อมานะครับสำหรับ เอส อาร์ เอส นะครับอ่ะ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีรูปแบบนะครับที่ผมจะเรียกว่าเป็นการเรียกได้ว่าตบหลุดนะครับตบหลุดตรงนี้นะครับจุดสำคัญคือเขาจะดึงกลับหรือเปล่าอ่าถ้าเขาดึงกลับเป็น V shape ได้เขาควรที่จะยืนเหนือ สิบสามจุดสอง ได้นะครับผมดังนั้นนะครับสำหรับตัว เอส อาร์ เอส นะครับการย่อครั้งนี้จะถือเป็นโมฆะถ้าเขาเบรก สิบสามจุดสอง ได้คือจุดที่นักลงทุนจะต้องจับตานะครับในขณะเดียวกันเขาไม่ควรที่จะย่อแล้วก็หลุดลงไปต่ำกว่าแถวแถว สิบเอ็ดจุดเก้า บาทนะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะตัวต่อมานะครับสำหรับ ATP สามสิบ นะครับ ATP สามสิบ นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการยิงขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับผมแล้วในวันนี้เนี่ยก็เป็นแท่งเขียวสวนตลาดขึ้นมานะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับถ้าหากว่าเราไปดูใน time frame ย่อยจะเห็นนะครับว่าเขาก็พยายามนะครับที่จะเบรกบริเวณแนวต้านนะครับในส่วนของโซน gap ตรงนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ย ATP สามสิบ ถ้าวันนี้อยากขึ้นต่อไปต่อนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ไม่ควรหลุดนะครับในขณะเดียวกันนะครับแนวต้านที่เขาทำไว้คือ หนึ่งจุดสองสาม นะครับควรจะผ่านให้ได้นะครับผมสำหรับ ATP สามสิบ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับในส่วนของ PAF นะครับหรือ PAF นะครับจะเห็นนะครับว่ารูปแบบของ PAF เนี่ยการที่เขายิงขึ้นมาในวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการที่เขาเนี่ยกองลงไปบริเวณแนวรับด้านนี้นะครับด้านล่างเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ volume เนี่ยมีการแห้งลงมากๆแล้วนะครับผมก่อนที่วันนี้เนี่ยจะสามารถที่จะจุดเป็นแท่งเขียวขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเอาเข้าระบบเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บ win ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะลุ้นต่อไปได้ว่าเขาจะสามารถที่จะเป็นรูปแบบของการเบรกขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของ PAF นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับในส่วนของ tfex แล้วก็หุ้นประจำวันนี้นะครับผมก็อย่างที่เน้นย้ำกันไปนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับนักลงทุนทุกท่านจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองและจะต้องมีระบบเทรดที่ชัดเจนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ